nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Saint Seiya Soldiers' Soul ครับวันนี้เรามาต่อกันใน part ที่ สี่ แล้วนะครับค้างคากันไว้ที่ห้องโถงของเคียวโกครับซึ่งที่นี่เนี่ยการต่อสู้ต่อไปคือการที่มารินจะได้เจอกับเซนต์เจมินีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกำลังเข้มข้น
代々教皇がアテナに泊まり、
ในแต่ละรุ่น
星の動きを見て
เคียวโกก็จะคอยเฝ้าดูเอเธนาแล้วก็ปกป้อง
大地の吉凶を占う場所、
Sanctuary เอาไว้นะครับ
スターヒル。
เขาจะคอยทำนายโชคชะตาของโลก
まさしくこの地上で最も天に近いその丘は、セイントでも
และนี่คือ Star Hill เนินแห่งดวงดาว
入り込むことは不可能と言われている。
ซึ่งถ้าไม่ใช่เซนต์
その丘に一目ぼらんとする、
ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่แต่ดูเหมือนจะมีร่างของคนคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาที่นี่นั่นก็คืออาจารย์ของเซย่า
それは聖夜の師匠であるシルバーセイント、
ผู้ที่เป็น Silver Saint
イーグルのマリンだった。
อีเกิลมาริน
なぜかつては全ての
ทำไม คนที่น่ารักและเคารพอย่างเคียวโกถึงได้กลายเป็นคนชั่วร้ายแบบนี้
邪悪の化身となったのか。ここに来れば何かわかると思ったんだが。
ฉันหวังว่าฉันจะได้รู้คำตอบที่นี่นะแต่ว่า
これは
นี่มันอะไรกัน
教皇の死体。
นี่มันร่างของเคียวโกนี่
死後何年も経っている。
เขาตายมาเป็นปีแล้ว
ということは
ถ้าอย่างนั้น
今の教皇はやはり。
คนที่เป็นเคียวโกคนปัจจุบันต้องเป็น
なんだこのコスモは。
ฮะ นี่มันอะไรเนี่ยคอสโมอะไรกัน ในเมื่อเธอเห็นมันแล้วเธอก็คงจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้
ゴールドセイント。
โกเซนงั้นเหรอ
なんてまがまがしいコスモだい。
คอสโมนี่มัน เนี่ยฮะคือที่นี่เนี่ย จริงๆเคียวโกไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาครับแต่ว่ามารินแอบขึ้นมาแล้วก็ได้เจอกับร่างของเคียวโกคนก่อนที่ถูกฆ่าตายทิ้งไว้หลายปีแล้วนะครับเจมินิซึ่งเป็นคนที่ฆ่าเคียวโกก็เลยปรากฏตัวขึ้นครับ หวังจะเก็บมาริน
あんたみたいなタイプやろ。
ดูซิว่าอาจารย์มารินจะเก่งแค่ไหน
ない。
โอ้โห
なんて確かに誰もいなかった。
ใจเย็นๆค่ะ
一体どこから出てきたんだ。
ฉันเป็นผู้หญิงค่ะ นี่นะอีเกิลมาริน เดี๋ยวดูว่ามารินมีท่าอะไรบ้างครับ
おかしな手応えだこいつ。
โอ้มีหมัดดาวตกเหมือนกันเลยอะ
本当にここに存在しているのか。
หมัดดาวตก เป็นคนสอนเซย่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีท่านี้ก็ไม่แปลกนะฮะ
さすがにゴールドセイントきついね。でもここで負けるわけにはいかない
กันให้อยู่ก่อนนี่นะ
の。
กระโดดถีบหัวครับ โอ้ย เซเว่นเซน
たとえ相手がゴールドセイント
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนัดหมัดดาวตก ไอ้เหี้ยโดนท่าไม้ตาย ชิปหายแล้ว โดนเคลื่อนย้ายมิติครับ Another Dimension จะรอดไหมคะยังอยู่ครับสงสัยต้องเอาคืนครับ ลุกขึ้นมา หมัดดาวตก เดี๋ยวต้องใช้ท่าไม้ตายปิดฉากครับ
これが私の戦い方さ。
นี่นะ เอ้าไม่โดน
こっちだよ。
อย่าพึ่งนัด ท่าไม้ตายก็เป็นหมัดดาวตกเหมือนกันนะครับ หูต้องรอด เฮ้ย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 เอ้ยเอาไม่นะฉัน โอ้โห ลุกขึ้นมาครับ
まどうして立ち上がるの。あなたは希望。
แม่งแพ้ว่ะ
この地上に生きる
สงสัยเราห่างหายไปนานครับ
すべての人。もっとコスモを高めないと。
มือตก บุกคอสโมขึ้นมาครับมาลิน คุณเป็นอาจารย์ของเซย่านะ
ファイト。
ลุย
ない。こんなところで
ขอเอาใหม่ครับแก้ตัว
終わるわけにはいかないんだ。なんとしても
ลูกเตะอีเกิล
のところで
มัดเอ้ย
おかしな手応えだね。
เอายะเอายะเอายะ คือแข็งแกร่งนะครับโกเซน
本当にここに存在しているの。
ยิ่งด่านสูงๆนะจะยิ่งยากขึ้นครับ จะเริ่มกันเยอะขึ้นการเคลื่อนไหวหรืออะไรเงี้ย หมัดดาวตก ซึ่งไม่ค่อยจะโดน เราจะไม่พูดว่าเพกาซัสหมัดดาวตกนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่เพกาซัสนะครับ จะปลุก Seven Sense แล้วครับ
ない。
หมัดดาวตก
さすがにゴールドセイントが相手は。
มาแล้วมึง
ない。ここで負けるわけ。
โอ้โหเต็มเต็มสิบเก้าฮิตมึงต่อไปเป็นท่าไม้ตาย โดนไหมไอ้ โดน counter attack ครับเต็มเต็มฮะ Another Dimension เป็นจังหวะที่มัน dash เข้ามาพอดีครับ
聖夜たちが頑張っているんだ。
เฮ้ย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 
イーグルトどうする。
หมัดดาวตก
コスモバン
ยังไม่ตายอีก
原子を砕け。イーグル
ตายยากนะมึง
出ない。
นี่นะเรียบร้อยครับ
ウィナー。
เซนเจมินีครับ
覚えときな。
โดนนกอินทรีสะบัดปีกเป็นยังไงล่ะได้แค่แรงเอเท่านั้นครับมาดูครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อ
ならこれくらいは。
ตามจริงมารินเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
危ないところだったね。
เกือบไปแล้ว
それにしても
อย่างน้อยฉันก็รู้ความจริง
これで全てがはっきりした。今の教皇は
ว่าเคียวโกคนปัจจุบันน่ะ
真っ赤な偽物。じゅうさんねんまえに何者かがすり替わって
เป็นจอมปลอม ดูเหมือนจะมีใครเนี่ยแอบอ้างเป็นตัวเคียวโกมาตั้งสิบสามปีที่แล้วแล้วนะครับ
アテナを殺害しようとしたんだ。この正体おそらく
ฉันว่าคนที่มีความคิดแบบนั้น
こうしちゃいられないよ。
ไม่ได้แล้วจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้ฉันต้องรีบไปหาเซย่าให้ได้คือมารินหนีออกมาจากเจมินิได้นะครับทีนี้กลับมาที่ทางเดินสู่ปราสาทเคียวโกครับจะเป็น
命に代えても聖夜。
part เนื้อเรื่องนะครับใกล้จะถึงตอนจบของ Ark Sanctuary ครับ
瞬に草月空を任せた聖夜は
ตอนนี้เซย่าวิ่งผ่านปราสาทพีเซสมาแต่ว่าทางเดินที่ขึ้นไปถึงห้องเคียวโกนั้นเต็มไปด้วยกุหลาบพิษนะครับ
教皇の名をを敷き詰めた道を駆け上る。しかしそこには
เป็นกับดักที่อโฟดิเต้วางเอาไว้ตลอดทางนะครับ
アフロディーテの恐るべき罠が仕掛けられていた。花粉を吸いトゲにかすっただけで
ทำให้โดนหนามของ Royal Demon Rose ครับแล้วก็ติดพิษ
デモン ローズの猛毒にかかった聖夜はついに
ทำให้สติของเซย่าจางหายไปครับ
道半ばで倒れてしまうのだった。
แล้วก็ทรุดลงไปกลางทาง
早く
ไม่ได้นะฉันต้องรีบไปถึงห้องห้องโถงเคียวโก
教皇の間に行かなければ。
แต่ว่าฉันไม่มีพลังเหลือเลย
力が入らない。
せ、せいや
เซย่า มาลินมาครับไม่นะ
いけない。これは相当デモンローズのほうきを 吸ったようだね。
เขาจะต้องถูก Royal Demon Rose ทิ่มเอาแน่ๆ
こうなったらこのマリンが引きずってでも
ฉันจะต้องพาเธอไปให้ถึงห้องโถงของเคียวโกให้ได้
お前を教皇の間まで連れて行ってやるよ。
ต่อให้ฉันต้องลากเธอไปที่นั่นก็ตาม
せいや、
เซย่า
こんなところで死んでしまったらダメだ。
นายจะมาตายที่นี่ไม่ได้นะ
誰かが
ว่าแล้วคุณมาลินก็ยอมโดนดอกไม้
助けてくれている
Royal Demon Rose ทิ่มไปด้วยครับ แล้วก็พาเซย่าขึ้นไปฮะ
俺の姉さんのような。
คือมาลินเนี่ยเป็นคนที่เซย่าคิดว่าเป็นพี่สาวที่หายไปนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ
気がついたのか、せいや。
ตื่นแล้วเหรอ เซย่า เสียงนั้นมันคุณมาลินนี่
その声はマリンさん。
คือเซย่าคิดว่าเป็นพี่สาวนะครับ
喋るんじゃないよ。
กุหลาบเหล่านี้มันเต็มไปด้วยพิษ
猛毒を持っている毛を考える。
คิดแค่ว่าไปให้ถึงห้องของเคียวโกก็พอ เก็บแรงเอาไว้ครับ แล้วคุณมาลินก็เริ่มหมดแรงฮะ
お前を担いでいってやるつもりが、
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันพยายามจะแบกนายไปอยู่
どうやらそういうわけにはいかなくなったようだ。
แต่ดูเหมือนว่าฉันจะทำไม่ไหวแล้วเนี่ย
せいや、
เซย่า
私のことは構わずに行きな。
อย่าห่วงฉัน นายรีบไปต่อให้ได้เถอะนายยังทำได้นะ
一気に駆け抜けるんだ。さあ。
ทำเพื่อฉัน รีบไป
女のマリンさんを踏み台にして俺だけ生き延びるなんてできっこないじゃないか。
คุณจะให้ผมใช้คุณเป็น springboard แบบนั้น คือเหมือนแบบใช้เป็นเป็นสะพานข้ามไปหาเคียวโกครับ
マリンさんまでもが命がけで
ทุกคนพยายามเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผม
俺をここまで連れてきてくれた。
ยังไงผมก็ต้องทำให้ได้ครับ ดอกไม้พวกนี้มันหยุดผมไม่ได้หรอก
俺の俺のコスモよ、
เผาผลาญซะ คอสโมของฉัน
ペガサス流星拳で吹き飛ばしてやる。
ฉันจะระเบิดแกให้หมดเลยด้วยหมัดดาวตกของฉันเองครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้หมัดดาวตกแหวกทางไหมฮะ
やった！
ฉันทำได้แล้ว
デモンローズが吹き飛んだ。
ฉันพัดเอา Demon Rose หายไปหมดแล้วครับ
マリンさん、もう教皇の間は目の前だ。
ตอนนี้เรามาถึงห้องของเคียวโกแล้วครับ คุณมาลิน
私に任せて、お前は早く行くんだ。
เดี๋ยวฉันจะดูแลมาลินเอง นายรีบไปเถอะ
さあ早く、
คุณชัยนาโผล่มาครับ
時間はないんだ。
รีบไป นาย
ありがとう。
ใกล้จะไม่ทันเวลาแล้วนะ ขอบคุณมากครับ คุณชัยนา
せいや、
เซย่า
私にはまだお前に借りがある。
ฉันยังติดหนี้นายอยู่นะ
お前がこの戦いに勝ち抜いて戻ってきたら
ถ้านายชนะแล้วกลับมาได้แล้วก็
必ず返させてもらうからね。
ฉันสัญญาว่าฉันจะชดใช้ให้นายแน่ เป็นเพราะฉะนั้น
だからだから決して
อย่ามาตายต่อหน้าฉันนะ
死ぬんじゃないよ。
คุณชัยนาก็น่ารักนะครับ ผมนี่ชอบชอบ และศึกสุดท้ายหรือเปล่าครับ ระหว่างเซย่ากับซากะครับ เซนเจมินิที่มีสองบุคลิก และปลอมตัวเป็นเคียวโกมาตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เราไปฟังเรื่องราวและการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้กันดีกว่าครับ กับ Sanctuary Arc นะครับ
一輝、紫龍、
อิคิชิริว
氷河、
เฮียวกะ
俊、
และชุน
友という大きすぎる犠牲を払いながら、
เซย่าได้เสียเพื่อนไปมากมายเหลือเกิน
聖夜は
แต่ในที่สุดเขาก็สามารถมาถึงห้องโถงของเคียวโกได้
ついに教皇の間にたどり着いた。アテナの胸に刺さった黄金の矢を抜くことができるのは、
คนเดียวที่สามารถจะเอาลูกศรที่ปักอยู่ที่กลางอกอาเทนาออกได้ก็คือคนนี้ครับ
三いえども教皇しかいない。残された時間はあとわずか。
เจมินิซากะ
果たして聖夜は教皇を連れて行き、沙織を、アテナを救うことができるのか。
เซย่าจะสามารถจัดการกับเคียวโกช่วยเหลือซาโอริ ทันเวลาได้หรือไม่
お前が教皇か。
นายคือเคียวโกงั้นเหรอ
聖夜、
นายทำได้ดีแล้วที่มาที่นี่เซย่า
よくぞここまでたどり着けたな。お前たちこそ
นายแข็งแกร่งกล้าหาญ
真の力と勇気を持った
เป็นเซนต์ที่ดีมากๆ
アテナのセイントだ。
冗談に付き合ってる時間はないぜ。
ผมไม่มีเวลามาวิ่งเล่นที่นี่แล้วนะครับ
アテナに刺さった黄金の矢を抜いてもらう。
คุณจะต้องเอาลูกศรออกจากอาเทนาก่อน
あんたを力ずくでも連れて行くぞ。
ไม่งั้นผมต้องบังคับคุณด้วยกำลังครับ
聖夜、
ขอโทษนะเซย่า
すまないが私の力でも
ต่อให้ฉันมีพลัง
アテナの胸に刺さった矢を抜くことはできないのだ。
ฉันก็ไม่สามารถเอาลูกธนูนั้นออกจากอาเทนาได้หรอก
今さら言い逃れはさせないぞ。
จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
前聖夜、この教皇の間を抜けたアテナ神殿には、
ฟังฉันนะเซย่า ในปราสาทของอาเทนาน่ะ
神話の時代から受け継がれた
จะมีรูปปั้นขนาดใหญ่ตั้งอยู่
アテナの巨像が立っている。遥かなる昔、
ที่นั่นน่ะ
アテナは右手には勝利の女神ニケを、
จะมีโล่ ที่อยู่ที่ด้านซ้ายมือของเธอ
左手には盾を持っていたのだ。
และในมือขวา
いわばその二つこそが
ก็จะมีคทา
アテナの証。
ทั้งสองอย่างเป็นสัญลักษณ์
そして
ของพลังของอาเทนา
アテナが左手に持つ盾、
และในโล่นั้นน่ะ
その盾こそがアテナの命を救う力があるのだ。
จะมีพลังที่สามารถช่วยเหลือชีวิตของอาเทนาได้อยู่ไงล่ะ
だか
นายต้องไปที่ปราสาทของอาเทนา
らアテナ神殿へ早く行け。そしてアテナの盾を
ทันที แล้วเมื่อนายยกโล่นั้นออก
アテナの方向へ。
ทำแบบนั้น
アテナの胸に刺さった黄金の矢など
ลูกศรที่ปักอยู่ที่กลางอกอาเทนาก็จะหายไป
跡形もなく消え去る。
教皇、大丈夫か？
เคียวโกคุณโอเคไหมครับ
私に構わず早く行くんだ、
ลืมฉันแล้วรีบไปซะเซย่า
聖夜。
คือตอนนี้เป็นร่างซากะร่างดีอยู่นะครับ
盾を取ったら
แต่ว่ามีอีกบุคลิกหนึ่งนะฮะอย่าลืม
すぐに戻ってくるからな。
ถ้าผมได้โล่แล้ว ผมจะรีบกลับมาครับ
待て。
เดี๋ยวก่อน
誰がアテナの盾など
ใครจะยอมให้แกทำแบบนั้น
海に行かせるか。
นี่ฮะ ซากะกลายเป็นร่างมืดแล้วครับ
何？
อะไรกันน่ะ
教皇の髪の毛の色が変わった。
ผมของเคียวโกเปลี่ยนสีไป
まるで神が悪魔に変身したようだ。
เหมือนการแปลงกายของพระเจ้า กลายเป็นปีศาจครับ แล้วเราก็ต้องซัดกับซากะครับ เจมินิซากะ ร่างจริงฮะ จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
ジェミニよ、本当のお前の姿はどっちだ。
นี่คือ ร่างไหนคือร่างที่แท้จริงของคุณกันแน่
小僧、
แกไม่มีทางเข้าใจหรอกเจ้าเด็กน้อย
お前などに何も分かりはしない。
ファイト。
ที่ห้องโถงของเคียวโกครับเซย่ากำลังปะทะกับเจมินิซากะ
アテナは間もなく死ぬ。そうすればアイオロスが持ち去った勝利の女神ニケも私のもの。
โกเซนคนสุดท้ายครับ หมัดดาวหางเพกาซัส
アテナの盾も
หมัดดาวตกนี่หว่าใช้ผิดท่า
二つ揃えば天界のゼウス、海界のポセイドンを抑え、霊界のハーデスさえも抑えた。
พยายามเข้านะ
私は直に地上の支配者となるのだ。
ผมจะพยายาม save ตัวเองให้ได้ rank S ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น
もはやこれ以上罪を重ねる。
เป็น challenge ของผมครับ
黙れ。おい、
มัด
も昔この大地を支配していたのだ。
โอ้โหแม่ง โอ้ยใจเย็นๆพ่อ โดนนะครับ แล้วแรงมากเลยอะ
私が聖夜に圧倒されている。
เซเว่นเซน ทำให้ปลุกคงไม่ไหวครับ
この強烈なコスモは。
ผมจะซัดท่าไม้ตายเข้าไปให้โดน
全て失われたと。
อ้าว ตายก่อนแล้วครับ แม่
負けられない。
เพื่ออาเทนาผมจะแพ้ไม่ได้
アテナのためにも。
ดูเหมือนว่าแมตช์แรกเราจะชนะไปนะครับ ได้แรง เอส โอเค ขาดอย่างเดียวคือชนะด้วยท่าไม้ตายสุดยอดครับ เซย่าโดนซัดฮะ แข็งแกร่ง แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
強すぎる。
แบบนี้ฉันทำไม่ได้นะ
ダメだ。
ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้แล้ว
どうすることもできない。
เซย่าถอดใจแล้วครับ
今度こそ息の根を止めてやる。死ね
ฉันจะปลดชีวิตแกเดี๋ยวนี้ล่ะ
せいよ。
ตายซะเซย่า ตูม
誰だ
ใคร
この私の邪魔をするの。
ที่กล้ามารบกวนฉัน มีคนเข้ามาขวางนะครับ
フェニックス一輝。
ฟินิกซ์อีกคีครับ
バカな。
บ้านะ
貴様は釈迦と共に消滅したはず。
แกน่าจะตายไปนานแล้วนะ ตอนที่สู้กับชากะ
残念だったな。
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ
その釈迦とムーが
แต่ชากะกับมูเนี่ย
俺を再びサンクチュアリに呼び戻してくれたのだ。
พาฉันมาที่นี่ อีกครั้งยังไงล่ะ
笑止な。
ช่างน่าขันเหลือเกินนะ
今さら死に損ないが一人増えたところで何ができる。
เจ้าตัวไร้ค่าอย่างแกมาทำอะไรที่นี่
二人まとめてあの世に送り届けてくれる。
ฉันจะส่งแกสองคน ไปยังชีวิตหลังความตายด้วยกันเลย อีกขีโผล่มาไงครับเนี่ย จะช่วยเซย่าได้หรือเปล่าครับ เจมินิ
お前の最後を見せてやろう。
นี่คือจุดจบของแก
今さら死に損ないが一人二人増えたところで何になる。
แกควรจะตายไปได้นานแล้วนะ อีคิ มาครับ แล้วชุดคอสยังกลับมาใหม่ด้วยนะครับ อีคิเป็นคนเดียวที่ชุดคอสสามารถ
九死に一生を得たその命
กลับมาเกิดใหม่ได้ตลอดเพราะว่าเป็นฟินิกซ์ครับ
再び捨てに
มัดมายาฟินิกซ์
この俺の命などいくらでもくれてやる。だが
เก่งว่ะ
聖夜だけは絶対に死なせはせん。フェニ
โหดว่ะ combo ยาวๆครับ
貴様は掃除球でも私の邪魔をした。
กูจะ perfect มึงเลยล่ะ
と苦しませてから殺してやる。
วิหกสะบัดปีก
こう見て精神の方を砕くまでだ。
นี่นะ
この私が大地を支配することがそんなに
จัดการแบบง่ายๆเลยครับ เลือดเกือบจะไม่ลด
いいな。
ลดไปนิดเดียว
裸弱な。
อ่อนแอซะจริงนี่คือพลังของฟีนิกซ์ยังไงล่ะ
はたやすいことだ。そろそろ限界の夜滅びだ。
แกได้มาถึงขีดจำกัดของแกแล้ว
しっかりと見届けろ。
ฉันจะให้รางวัลแกเอง
このジェミニ最大の剣。
รับไป ท่าไม้ตายสุดยอดของเจมินิ
ギャラクシアン
Galaxian Explosion ครับ
エクスプロージョン。
ระเบิดจักรวาลครับ
せいやは己
เซย่า
アテナ神殿へ向かったか。
หน่อยเนี่ยมันบังอาจแอบไปที่ปราสาทของอาเทนาแล้วงั้นเหรอ
誰が行かせるか。
ทางนั้นก็ช่วยไม่ได้
盾は絶対に取らせん。
ฉันจะไม่ยอมให้แกได้โล่ไปเป็นอันขาด เซย่าแอบหนีไปที่โล่ของอาเทนานะครับ แล้วตาบอดด้วยนะครับ
アテナ像だ。
ผมมาเกือบจะถึงแล้ว
でもさっきまで
แต่ฉัน
かすかに見えていた
ฉันต้องมองเห็น
アテナ像まで霞んできた。
รูปปั้นก่อน ก่อนที่สายตาของฉันจะ
俺のコスモの炎まで消えようとしているのか。
ดูเหมือนว่าคอสโมของฉันกำลังจะดับลงครับ
まだ俺は死ねない。
แต่ว่า ฉันยังตายไม่ได้
アテナの盾を沙織さんの方角にかざすまでは。
ฉันต้องไป รีบไปช่วยคุณซาโอริครับ
せいせいや
เสียงเสียงซาโอริเรียกนะครับเซย่า
せいや、あなたは希望。
เธอคือความหวังของเรา
今すべての人々の
เธอคือความหวังของมนุษยชาติ
あなたは希望。せいや。
เซย่า
聖夜、
เซย่า
わずかに残った
เอาคอสโมทั้งหมดของฉันไป
俺のコスモ。
せいや、
เซย่า
消えそうな俺の命を。
เอาพลังของฉันไปก่อนที่มันจะหายไป
かすかに残った
คือเสียงของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอิคิชิริวชุน
僕の命を、僕のコスモを、
เฮียวกะนะครับแล้วก็อาเทนาได้ส่งคอสโมมาให้ฮิเซย่าครับ
すべて君にあげるから。せいや。
เซย่า
何？
อะไรกันเนี่ย
ペガサスが
เปกาซัส
また。
อีกแล้วเหรอ
しかもなんだ、
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
聖夜の後ろに浮かぶあのコスモは
ทำไมคอสโมมากมายถึงได้
ペガサス。いや、
ไม่สิ
ペガサスだけではない。
ไม่ใช่แค่เพกาซัส
聖夜の後ろに無数のコスモが。
นี่มันเป็นคอสโมมากมายที่ไร้ขีดจำกัด
聞こえる。友の声が、兄弟の声が、
ฉันได้ยินแล้ว เสียงของเพื่อนเสียงของพี่น้องของฉัน
そして
เสียงของอาเทนาด้วย
アテナの声が、みんなの声が
เสียงของพวกเขา
俺のコスモに響いてくる。
ส่งผ่านมายังคอสโมของฉัน
俺に
พวกเขากำลัง
勇気と力を与えてくれる。
มอบความกล้ามอบพลัง ให้กับฉัน
サガよ、お前の最後だ。
ซากะ นี่แหละ
今こそ邪悪を断
คือจุดจบของการต่อสู้นี้ เป็นการดวลครั้งสุดท้ายครับ ระหว่างเซย่ากับซากะ ซึ่งเซย่าได้คอสโมทุกคนมาแล้วครับ
この命ある限りお前を倒す。
ตราบใดฉันยังมีชีวิตอยู่
今度こそ殺してやるぞ、
ฉันจะต้องชนะให้ได้
ペガサス。
มาครับ
ファイト。
最後を見せてやる。
最後
อย่าพึ่ง หมัดดาวหางเปกาซัส
心のコスモよ、
โอ้ย ชาร์จคอสโมแป๊บ
奇跡を起こせ。
五感すべて
หมัดดาวหางครับอันนี้ลูกเดียวครับลูกใหญ่ๆหมัดดาวหาง
見ることも聞くことも感じることすらできないペガサス。なおも私に戦いを挑もう見ている。
เข้าไป หมัดดาวตก ถ้าหมายตายครับ โอ้
頼んだ。
เซย่าอย่าเพิ่งแพ้ลูก
俺を呼ぶみんなのコスモ
หมัดดาวหาง
感じることができる。
ผมชอบพูดหมัดดาวหางเนาะหมัดดาวตกครับ เอาใหม่ เอาละมึง
最後を見せてやる。
หมัดดาวหาง โอ้ไม่โดน
見る以上にそれらの感覚を超えて今
ยังไม่ยอมแพ้ เซย่า
全てのものを感じることができるのだ。
どこを見ている。俺はこの地上の神となるべき男、アテナと共に死ね。
โอ้ หมัดดาวตก
しぶといのも大概にしろ。いい加減。
เรียบร้อยครับ เพกาซัสหมัดดาวตก ฉันชนะแล้ว น่าจะได้แรงประมาณแรง A ฮะ
まあまあだな。
เพราะว่าโดนอัดไปเยอะอยู่ จบหรือยังครับ ตอนนี้เซย่าล้มซากะได้นะครับ ในที่สุดฉันก็จัดการกับเจมินิซากะได้แล้ว
ジェミニのサガを、諸悪の根源を倒したぞ。
ฉันสามารถจัดการกับปีศาจทั้งหมดได้
アテナ像のあの盾さえかざせば、
ที่เหลือก็แค่ต้องยกโล่นั้นขึ้น จากนั้นฉันก็จะสามารถช่วยซาโอริได้
アテナの命が救えるんだ。
おのれ、盾に触らせるか。
แก อย่าแตะต้องโล่นั้นเว้ย
アテナよ、
เพื่ออาเทนา
正義の盾を与えたまえ。沙織さんを、
อาเทนาได้มอบโล่อันนี้ให้ฉัน
アテナを救え。
ฉันจะช่วยเหลืออาเทนาให้ได้ แล้วดูเหมือนเจมินิจะมีปัญหาครับ อีกร่างหนึ่ง
アテナ。
อาเทนาฟื้นแล้วฮะ
我らゴールドセイント、残りはわずかになってしまいました。
ตอนนี้โกเซน เหลือไม่มากแล้วครับ
あなたを真のアテナとして
พวกเราทั้งหมดยอมรับคุณ
お迎えいたします。
ในฐานะอาเทนาที่แท้จริง
五老峰におられる老子からサンクチュアリの増票に至るまで。
จากอาจารย์โดโก
あなたのもとで
นักรบแห่งแซงชูรี่
地上の正義と平和を守るため
พวกเราทั้งหมดจะยอมต่อสู้เพื่อปกป้อง
戦います。
สันติภาพของโลกครับ
アテナのセイントたちよ、
นี่คือโกเซนที่เหลือทั้งหมดนะฮะห้าคนเอง
今度は私があなたたちを救う番です。行きましょう、
ตอนนี้ เป็นทีของฉันที่ช่วยเหลือพวกเธอแล้วนะ
サンクチュアリの頂上へ。
พวกเราไปที่แซงชูรี่กัน ผม
私は。
ผม
サガ、
ซากะ
正気に戻ったのですね。
ในที่สุดเธอก็ได้สติกลับมาเป็นตัวเองแล้วสินะ
アテナ。
อาเทนา
気づいていましたか、サガ。
ในที่สุดเธอก็มองเห็นมันซากะ
聖夜の剣があなたの心を支配していた
ว่าเซย่าน่ะ
邪悪のコスモに激しい衝撃を与えていたことを。
มีพละกำลังมากแค่ไหน เขาสามารถจัดการกับปีศาจร้ายในตัวเธอได้
そうだったのですね。
ก็จริงครับ
彼に感謝しなくては。
ผมชื่นชมเขาจริงๆ
こうして最後にあなたにお詫びを
เขาได้มอบโอกาสให้ผมขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่ง
申し上げることができる。
最後。
เป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วครับ เพราะว่าซากะฆ่าตัวตายครับ
サガ。
ซากะ
アテナ、
อาเทนา
こんなことで
ผมไม่หวังว่าคุณจะยกโทษให้ผม
私の罪が許されるとは
กับเรื่องนี้หรอกนะครับ
思っておりません。ですが、私にできる贖罪の手段、
แต่นี่คือสิ่งที่ผมสามารถทำได้
この程度しか。
เพื่อชำระล้างบาปของผม
この差が
ถ้าผมซากะ
許されるのであれば、
ได้รับการยกโทษแล้วก็
正義のために
ผมอยากจะมีชีวิตอยู่รอดอีกสักครั้ง
来たか。
サガ。
เพื่อความยุติธรรมของโลกใบนี้ครับ
サガの心には
หัวใจของซากะ
強い善と悪が混在していました。
ถูกเติมเต็มด้วยความดีและความชั่ว
ですが
ยังไงก็ตาม
最後には本来の善の面が
ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วร่างปีศาจได้ครอบงำ
悪を凌駕したのです。
シリウ、
ความดีของเขาทั้งหมดนะครับ
氷河、
ชิริว เฮียวกะชุน
シュン、
อิคิ และก็เซย่า
一輝、そして聖夜。あなたたちには辛い思いばかりさせてしまいましたわ。
ฉันทำให้พวกเธอต้องทุกข์ทนทรมานมากเหลือเกิน
許してください。
ยกโทษให้ฉันด้วยเถอะ
しかし、
แต่ก็ต้องขอขอบคุณพวกเธอนะ
あなたたちのおかげで、
ตอนนี้แซงชูรี่แล้วก็โลกใบนี้
サンクチュアリーに、この地上にも、ようやく平和が戻りました。
ได้กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งแล้ว
ありがとう、
ขอบคุณมากนะ
聖夜。
เซย่า
あなたたちが戦ったように、
ที่พวกเธอต่อสู้มาทั้งหมด
私もこれから倒れるまで戦い続けます。
ตอนนี้ฉันก็ต้องสู้จนกว่าฉันจะ
地上の正義と平和を守る女神、
สิ้นชีวิตไปในฐานะของเทพธิดาผู้ปกป้องโลกใบนี้
アテナとして。
ในฐานะไอเทน่าไงล่ะ นี่ครับ นี่คือเป็น Arc Sanctuary เรื่องราวของ Sanctuary ทั้งหมดครับ ก็จบไปแล้วครับ บทแรกของเกม Saint Seiya เราปลดล็อกอะไรมามากมายเหลือเกินนะครับ ได้มาแล้วฮะ เป็นรูปดาวขึ้นมาทันที แน่นอนครับว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดยังไม่จบนะครับ เหลือเยอะมากๆ ทั้งภาคแอสการ์ด ภาคโพไซดอน ภาคฮาเดส ซึ่งแต่ละภาคจะมีตัวละครลับ เจอกับศัตรูที่เก่งกาจขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเซย่าก็ได้ชุดคอสใหม่ อัปเกรดตัวเองขึ้นมาอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรอติดตามในคลิปหน้าครับ วันนี้เราจบภาค Sanctuary แล้วครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ยังไงรอติดตามได้คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาอย่างนั้นก็ได้ Aurora Thunder Attack พร้อมกับโหมด Seven Sense นะครับ ดูซิว่าจะกดมิโลลงหรือเปล่าครับ โอ้โหเอาเข้าไป เรียบร้อยครับ เค โอ เลยครับ
男なら
เราเปิดสัมผัสที่เจ็ดแล้วก็
最後まで自分。